สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับ เกาะกลางบ้านเนี่ย สะกู่ บ้านกู่ ตำบล
กู่
กู่
อำเภอกู่
ปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะกู่ ศรีสะเกษ โอ้ ชื่ออย่างบ้าน
บ่เคยมาเล่นจักเทื่อดอก
กระดอกกระเดีย
บ่เคยมาเล่นดอก
ผ่านมา ผ่านซื่อ
ผ่านนะ บ่เคยเล่น
เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาเรียกสองสามเทื่อแล้ว
ต้องเหลียวเบิ่ง
เอาแต่เนี่ยเขาซื้อมาบ่เป็นหยังมันบ่เนี่ย
แซมแข็งไว้
ฮะ
เอาแซมแข็งไว้
คนบ่มีเดี๋ยว
เอาแข็ง เอาแซมไว้เดี๋ยว
มัน
อย่าเสียเตะ มันมีกองผม
เขาแยกเอาจังไหนวะ แยกไหน
บ่ได้เน่าดอก บ่เน่าดอก
บ่เน่าดอก
2 ชั่วโมงนึงเลยหลังจากนั้นเขาเนี่ยตั้งห้านเนี่ย
ตั้งห้านแล้วก็ซอย บ่เน่าดอก
ฟัก ฟัก ฟักแล้วก็ก้อยดีๆ
ฟักอีกดิ
เออ เดี๋ยวมีฟักก้อยเบิ่ง
โอ้ วางบ่คือดอก ฟักก้อย ว่าเจ้าจะจักก้อยหน่อยสิ ก้อยก้อยหน่อย
นะ
คันที่ได้แล้วฟ้ามาเฮ็ดไปอย่าง
ทะเบียนว่ากัน นี่เรียกพร้อมกันว่าเวทีอะ
คือว่าต้นตาลนั่นนี่ก็แม่นของนั่นเนี่ยนะ อันนั้นตำรวจ
คือหลายแท้วะ
เส้นขนานกันกับถนนต้นตาลนั่น อันนั้นนี่นะ
ตากเขา เริ่มเล็งเกี่ยวแล้ว
อ้าว พระเอก พระเอก
อยากมา ประหยัดครับ
เขามาเล่นบ้านไหนเนาะ คือได้เล่นเสียงวะ เพราะว่ามันเป็นห้วยลำทัน ห้วย เป็นห้วยแยกที่ด่านแสนชัยเนี่ย สองสามเที่ยอยู่เนี่ยนะ ทำพี่เกี่ยวหมดแล้ววะ จ้ะ
เกี่ยวเลย
มันก็ที่มีอยู่วะ
โอ้ ฝั่งนั้นมันเกี่ยวเขาเนี่ย เออ เต็มลงเลย
นี่ก็บ่ได้แล้ วเดี๋ยว หลายอยู่
นี่เป็นเจ้าฟัง
นี่รถเกี่ยวเขาต้นๆนี่บ่
เออมีแต่คูบูต้าแล้ว
วันนี้รถรุ่นนี้หลาย ราคาก็พอฟังอยู่
เล็บยาวอยู่
500 เมตร
300,000
ของคนคือบุญเนอะสินะ
เลี้ยวขวา
นี่มันสอง300,000กว่า
อันไหน
นี่มันตัว300,000กว่ารถมือสอง
โอ้รถใหญ่ก็เรียนหลายอยู่ด้วยล่ะ
มีอยู่
เลี้ยวขวา
ขวา โอเค โอ้มอไซค์ ไป
อ๋อ
เฮ้ยแล้วป้าย16ครับ สาวน้อย
ได้ไง
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้าย
ระเบียบ
เนี่ยเขาเคยเรียนมานี่พร้อมเนี่ยจำได้ปะ
อ่า
บ้านเห็นไปไหน โอ้ยแลนมาตรงไหนเนี่ยฝนลิ้นเนี่ย
มาเปะมาเปะ
วันนี้มาฮอดหนางานแล้วนั่นแหละแดด
เลี้ยวซ้าย
บ้านตำบลเนี่ยเออเจ้า
เดี๋ยวซ้ายข้างหน้า
จำได้บอกผมเคยท่วงประตูกันแดงๆเนี่ย
เดี๋ยวซ้ายข้างหน้านี่เลย
แม่นปะ เมื่อนั้นแลนมาจากทางไหนวะ
ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
เออตากเขา มันคือตากไอ้นี่
มันเป็น บ้านตำบลเนี่ยเนาะ
อันนี้เพิ่นซื้อแบบ
ใหญ่แต่
เป็นข้าวเปียกมาตากเอาเองเลยเนี่ย
ถ้ามีตังค์มาหาเฮ็ดนะซื้อหมื่น 20,000นี่ โอ้ ต้องห่วงเลย ดีกว่าเฮ็ดนาอีก
เนี่ย
เงิน20,000หรือ15,000ไปซื้อข้าวเปียกไว้กินเนี่ยดีกว่าซื้อเฮ็ดนา
โอ้ลุมเพชรลุม
เห็นอยู่ ไม่ได้กินแล้ว
เนี่ยบ่เห็นเพิ่นหรอก
นะ
ข้าวเหนียวเลยเนาะ
ขนาดเข่ายังปันนี่แล้วเนี่ย ตอนเป็นนุ่มเนี่ยตาหวานตาคมนี่ตาย
เจอขับรถสาดเลย ผู้หญิงผู้เฒ่าขับโอ้
โอ้โห
ขนาดผู้เฒ่าอีกต่างหากว่า เก่งเดียว
70 80พูดแล้วบ้างไหนเนี่ย
มันต่ำกว่า70ขึ้นละ
70ขึ้นบ้างเนี่ย ส
ซาเล้งพร้อมหมดละ
องคนบ้างไหนนี่มี105 104
หลักร้อยขึ้น
มันเป็นแลนรถ104 105
อายุรวมกันเนี่ย
อายุรวมกันสองคน ผู้ไหนผู้เลี้ยง โอ้ศรีสะเกษเนาะ
เพิ่นปลูกไว้จะกินเองกันนะ บ่ต้องไปซื้อเลยเพิ่นว่า อีพี่ไก่รัดมาไปทั่วไปทีเนาะ
ก็ได้รัดหรอทางเส้นนี้เขาก็ได้เรียนที่ได้ล่ะ เขาเรียนขึ้นไปพี่
เออ
มาทางนี้ยังว่าถ้าได้เกี่ยวได้ป่ะเนี่ย
เบิ่งหนูเด้อเบิ่งหนู
หมดหวังแล้วเขา
เออ ไม่คนตากเน้นคุณว่ะ
ลูกหงานหัวแม่ลูก
โอ้
จอยที่
เขาบูดีเลยวะ โอ้ห่วยน้ำ รถพิกับมาแล้วบ่เนี่ย ลบกันได้เลยบ่เนี่ย เขาก็ว่าจอด
<laughs> ฮะวัดใจ แต่สงสัยต้องเป็นเราที่ต้องลง
ดี แอบได้เหรอ หายบัญชีไปแล้ว
วันละนิดละหน่อย
บัญชีแล้วเดี๋ยว
พอตายไปเขาก็ได้อยู่
บ้าน โอ้คนเอามือเกี่ยวก็มีแต่แบบ ตากมันขอบเต็มเลย
เนี่ยมีรถป่าวันไปแล้วด้วยนะนั่นเนี่ย
ว่ารถผ่านไปแล้ว
ว่าขออันนี้ลงไปเลย
เปิดฟังแล้วครับ
ยังว่ามันคือเป็นแต่หัวคุก
เอา คือลงน้ำซะละหัวก็ได้
นี่น่ะรถมันเกี่ยวว่าเบิดเนี่ยรถมันจะไปเลี้ยงมันน่ะ
เออ
โอ้สอนเขาเลยหวานบ้าน รอบ้านท่านบ้านเกี่ยวไปไกลเนาะ
ว่าไอ้
เกี่ยวใส่ถุงปุ๋ย
ยัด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 ไปให้ไก่เชียโอ้ยอ้วนอ้วนตุ้ยเลย โอ้รถใหญ่ไหมที่ว่างน้ำ
กลับไปอยู่บ้านก็ซื้อที่ ไปปลูกเขานั่นหรอมั้ง เห็นเพิ่นเฮ็ดนาก็อยากเฮ็ดนำ
เอาบ่พี่มึงหลบระบาดมึงจังแล้วเอา
เพิ่นคืออันบ่ปูใส่
เดี๋ยว
นั่น
เราขนาดมันหลบนี่เขาต้องหลบ
เปิดนี่พื้นเอาใส่คอนกรีตอีกด้วย มันแห้งเร็วเดี๋ยวอะ
ยังไว้เดี๋ยว
อุ้ยอันเดียวก็แห้งไว้
แห้งไว้อยู่แต่ถ้ารถเหยียบดีล่ะ
อ๋อแล้วเขาไปแงกผ่านว่ารถหน่อยวะ
เขาต้องหลบละ
เออ ใส่กันหลบรถแง่รถ คนจะบ้านห้องได้เดี๋ยว มันขี่กากมันนั่นน่ะ
แต่ถ้ารถเหยียบมันแตกเลยไหมเนี่ยเหยียบในถนนเนี่ยแตกเลยเนี่ย
แตกแล้วเขา ยิงประสาทมันเหรอ เนี่ยเฮ็ดมันเสียหรอก ไอ้เจี๊ยบว่ามีมึง
จึงเก็บง่ายเนาะ
เนี่ยเก็บหาย
กูจะเข้าเจ้านี้ได้หลายแล้ววะ
เจ้าเดียวเลยนี่ แต่แล้วเพิ่นรู้จักเพิ่นก็จอด ปล่อยมีละ
อยู่ไหนสิได้เฮ็ดเขานี่โอ้ยไม่ต้องมองเถอะปีนึงปีนึงตลอด
ปล่อยมีเคียงซักผ้าเด้อ
ของกินเม็ด
อีก300 เมตร เลี้ยวซ้าย
อันอาทิตย์
ครับฮอดแล
นี่มากินข้าวหนาพี่
้ว
พวกเจ้าย่างมากินข้าวหนาพี่
ใส่ ยังมากินใส่
โอ้ยกินแตงโมแล้ววะ
เออมากินร้อนไปเรียนร้านเขา
เรามี
เอาตอนนี้เคยเข้ามาบ่เนี่ย
มาผมมาเนี่ยนะ
แม่นมองไหนบ่วะ
คล้ายๆกับไอ้ร้อยเอ็ดที่เขาไปพักบ่
โอ้
คล้ายๆกันเลยว่า
มองนี่เอ้า
ข้างหน้าเสียบ่
มา
โอ้มองที่โทรศัพท์ เขาตกเนี่ยไม่บอกว่า
อันนั้นร้อยเอ็ดอันนี้มันสีเกตเนี่ย
ที่
มันคือกันซื่อๆเด้
โอ้บ่แม่นสนองบ่เคยมา
อันนั้นมันร้อยเอ็ดนั่นน่ะ
เอออันนั้น โทรศัพท์ผู้สาวตก
เออที่พวกไอ้นักประดาน้ำมาดักนะ
เอาพอ มางมนะ
ว่ามันตกน้ำ
จอดแท็กซี่
รถตู้โทรมาแล้ววะ
หนึ่งสอง สาม
บ้าน
สี่ห้าอ้าวเข้ากันที่หาไว้ได้กินแล้ว
เอาไม่ได้กินแล้ว
โอ้ยหกเจ็ด
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
โอ้รถจังปันกับหมา
บ้านก็มา
เออมาเบิดคันที่เจ็ดเนี่ยเอาคันสุดท้าย
โอ้ยหูที่ผมเรียกเอาคัน7 นาทีแล้ว หนานี่วะ
สุดท้ายวะ เอาคันสุดท้าย
ฮอดแล้วฮอดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ
ยับลุงเห็นว่ารถคัน
ลุยกันขอบคุณคร
ของเขากับคันเช็คปั้นไปเขาก้อนกันเนาะ
ับสวัสดีครับ